ลองดูภาพข้างบนเหล่านี้กันนะครับ เอาภาพต่อไป คนบางคนมองเห็นรูปนี้ด้วยนะครับ ลองเพ่งดีๆนะ และนี่ก็คือชุดตรวจภาวะตาบอดสีนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของตาบอดสีก็จะมองเห็นตัวเลขที่ผิดเพี้ยนไป และรู้ไหมครับ สังเกตตัวเองไหมครับว่าตอนที่กำลังมองเลขเหล่านี้เนี่ยคุณกำลังขมวดคิ้วกันอยู่หรือเปล่า พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดร่องลึกถาวรได้นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า static line ซึ่งลายพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นแล้วจะเกิดขึ้นถาวรแล้วก็ไม่หายไปเลย ถ้าปราศจากการดูแลแก้ไขมัน สาเหตุที่ทำให้เกิดร่องพวกนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่เราใช้งานมันบ่อยๆ เช่นการเพ่งรูปอย่างที่หมอเอาให้ดูข้างต้นนะครับหรือว่าการใช้สายตาเยอะๆ หรือว่าเป็นความเครียดที่เราจะต้องแสดงอารมณ์โดยการขมวดคิ้วอยู่ตลอดเวลา พวกนี้พอมัน repeat หรือเกิดการทำซ้ำบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดร่องพวกนี้ที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้สำหรับวิธีการแก้นะครับ เราก็ต้องเริ่มจากหนึ่งเลย ก็คือต้องป้องกันอย่าให้ร่องนี้มันเป็นร่องลึกถาวร โดยการที่เราก็จะไม่ขมวดคิ้วบ่อยใช่ไหมครับ แล้วก็แก้ที่สาเหตุของมันก็คือใครที่สายตาไม่ดี หรือว่ามีอาการที่จะต้องใช้การเพ่งการมองอะไรบ่อยๆนานๆ อาจจะต้องใช้เรื่องของการใส่แว่นสายตาเข้ามาช่วย ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ร่องพวกนี้เนี่ยเป็นร่องลึกถาวรได้นะครับ แต่สำหรับใครที่มีปัญหาหรือต้องใช้กล้ามเนื้อมัดนี้บ่อยๆนะครับ มันก็จะมีวิธีการแก้ไขโดยการใช้กลุ่มพวกโปรแกรมโบท็อกเข้ามาช่วย เจ้าโปรแกรมโบท็อกเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อมัดเนี่ยทำงานเยอะผิดปกติจนเกินไป แล้วก็จะทำให้ร่องเนี่ยไม่เกิดเป็นร่องลึกถาวรเกิดขึ้น หรือใครก็ตามที่มีร่องลึกถาวรเกิดขึ้นแล้ว ไม่ขมวดคิ้วก็ยังเป็นเส้นตรงบริเวณร่องหว่างคิ้วเนี่ยก็สามารถจะฉีดเจ้าโปรแกรมโบท็อกได้ด้วยนะครับ โปรแกรมโบท็อกเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ร่องลึกเนี่ยมันลึกขึ้นไปอีก แล้วก็ช่วยให้ร่องลึกพวกนี้เนี่ยสามารถดูตื้นขึ้นได้ แม้อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะดีขึ้นได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องเพ่งบ่อยๆ หรือว่าต้องใช้สายตาบ่อยๆนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง เช็คสายตาเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ใครที่มีร่องลึกแบบนี้และอยากจะแก้ไขนะครับก็สามารถมาฉีดโปรแกรมโบท็อกได้ที่ lotteclinic ทุก หก สาขาเลยนะครับ
ลอตเต้คลินิก